ถึงเวลาแล้ว เดวิด เบ็คแฮมชี้ตระกูลเกลเซอร์ควรขายแมนยู โดยการเทคโอเวอร์แมนยูไนเต็ดเป็นหนึ่งในประเด็นที่หลายคนให้ความสนใจมาอย่างยาวนาน หลังจากตระกูลเกลเซอร์กลุ่มทุนเจ้าของทีมปัจจุบันประกาศตั้งแต่ช่วงเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมาว่า พวกเขาพร้อมรับฟังข้อเสนอทั้งแบบที่จะซื้อหุ้นบางส่วนและแบบซื้อขาดทีม ซึ่งมีชีค ยาซิม นักธุรกิจชาวกาตาร์กับเซอร์จิม มหาเศรษฐีของอังกฤษที่ให้ความสนใจเทคโอเวอร์ปีศาจแดง แต่จนถึงตอนนี้ครับตระกูลเกลเซอร์ก็ยังไม่ได้ตัดสินใจรับข้อเสนอสักที ซึ่งเรื่องนี้ครับเดวิด เบ็คแฮมได้ออกมาเปิดใจว่า ทุกคนรู้ดีว่าผมเป็นแฟนตัวยงของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและผมก็พูดแบบชัดเจนมากๆ เกี่ยวกับสถานการณ์ของยูไนเต็ดมาโดยตลอด ผมทำอย่างนั้นมาหลายปีแล้ว ผมเติบโตที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดตั้งแต่ตอนที่ยังเป็นเด็ก สมัยนั้นเรามีเสถียรภาพสูงมากๆ เรามีกุนซือคนเดิมอยู่เสมอ นั่นคือเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสัน และมีกลุ่มเจ้าของทีมชุดเดิมมาโดยตลอด แมนยูไนเต็ดจะยังคงเป็นแมนยูไนเต็ดอยู่เสมอ พวกเขาจะเป็นหนึ่งในสโมสรที่ใหญ่ที่สุดของโลกไปตลอด แต่ตอนนี้เราต้องกลับไปอยู่ในจุดนั้นให้ได้ เพื่อผลประโยชน์ต่อแฟนๆ ต่อตัวนักเตะ ต่อสตาฟโค้ช และต่อกุนซือ เพราะตอนนี้มันไม่ได้มีเสถียรภาพเลยสักนิด เราต้องทำให้คนกลับไปพูดถึงเราเกี่ยวกับผลงานในสนาม ไม่ใช่เรื่องของนอกสนาม ผมอยากเห็นกลุ่มเจ้าของทีมที่จะทำให้สโมสรกลับไปอยู่ในจุดที่ควรจะเป็น ผมไม่ได้กำลังจะบอกว่ากลุ่มเจ้าของทีมในตอนนี้ทำผลงานได้แย่หรอกนะ เพราะที่ผ่านมาเรายังประสบความสำเร็จมากๆ ทั้งในสนามและนอกสนามอยู่ แต่สำหรับผมนี่คือช่วงเวลาที่เหมาะสมที่จะให้ใครบางคนมาเทคโอเวอร์แล้ว นอกจากนี้ครับเดวิด เบ็คแฮมยังบอกด้วยว่าตนไม่เคยคุยกับชีค ยาซิม เกี่ยวกับการที่อาจจะไปรับงานของแมนยูไนเต็ดในกรณีที่อีกฝ่ายเทคโอเวอร์ทีมได้เลย ตอนนี้เราไม่ได้มีการคุยอะไรกันทั้งนั้น แน่นอนว่าผมมีความสัมพันธ์ที่ยาวนานกับกาตาร์เพราะผมเคยเล่นให้กับเปแอสเชแน่นอนว่ามันมีความสัมพันธ์ระหว่างเรากันอยู่บ้าง และหลายคนก็พูดเกี่ยวกับการที่ผมจะมีบทบาทในแมนยูไนเต็ดเพราะคุณอาจจะเอาผมไปอยู่ระหว่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกับเปแอสเชมันมีความสัมพันธ์กันในระดับหนึ่ง ดังนั้นมันเลยไม่แปลกเลยที่หลายคนจะพูดเกี่ยวกับเรื่องแบบนั้น แต่ตอนนี้เราไม่ได้คุยกันเกี่ยวกับเรื่องนั้นเลย บางอย่างจะเกิดขึ้น ผมคิดว่ามันจะมีการเทคโอเวอร์เกิดขึ้น ผมคิดว่านี่คือช่วงเวลาที่เหมาะสมสำหรับเรื่องนั้น เราทุกคนต่างก็มีมุมมองของตัวเองในเรื่องราวที่ว่าใครจะได้มาเทคโอเวอร์ทีม แต่ในความคิดเห็นของผม คนคนนั้นจะเป็นใครก็ได้ ขอแค่เขาห่วงใยสโมสรมากที่สุด และทำให้สโมสรกลับไปอยู่ในจุดที่ควรจะเป็นได้ก็พอ สุดท้ายนี้ครับก่อนจากกันผมอยากจะฝากทุกคนช่วยกันกดไลค์รวมถึงกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจกับช่อง TADGAME ทำคลิปใหม่ต่อไปด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ